มีคนอยู่ เป็นเขา ครั้งนี้ข้าได้รับการคุ้มครองจากสมบัติของท่านปู่ข้าสามารถกำจัดปีศาจตัวเล็กเหล่านี้ ได้มากเท่าที่ข้าต้องการ ท่านหัวสมกับที่เป็นบัณฑิตอันดับต้นของเมืองเขาต่างจากซูเซินมาก ท่านหัวทรงพลังจริงๆมาช่วยท่านหัวด้วยกันเถอะข้าคิดว่าหากเราช่วยกันคงจะไม่มีใครแย่งสิทธิ์ในการสอบไปได้แน่นอน ใช่แล้วติดตามท่านหัวไปด้วยกันเถอะ ไม่ต้องกังวลขอเพียงข้าได้สิทธิ์ในการสอบครั้งนี้ข้าจะตอบแทนพวกท่านทุกคนอย่างแน่นอน ข้าจะพาทุกท่านไปฉลองที่หอหนังลมอันดับหนึ่งของเมือง หัวจือห้าวเป็นคนจ่ายและข้าสามารถเข้าร่วมสนุกได้เมื่อถึงเวลานั้น มีปีศาจกำลังมา เจ้าพวกมนุษย์สังหารกล้ากันเสียจริง ปีศาจนกมาจากไหนเจ้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรือ ทุกคนอย่าได้ไปกลัวมันข้าจะกำจัดปีศาจตนนี้ให้ดูเอง ข้าหัวจือห้าวแข็งแกร่งและมีอำนาจเหนือกว่า เป็นแม่นกใหญ่ยังกล้าอวดดี เจ้าปีศาจนกเจ้าต้องถูกลงโทษ เฮ้อของแค่นี้ เจ้าคิดว่าจะหยุดราชาผู้นี้ได้งั้นเหรือ มันทำลายสมบัติของข้าได้ง่ายดายขนาดนี้ได้อย่างไร ลมปราณที่น่าเกรงขามเส้นนี้หรือว่ามันจะเป็น อะไรกัน มันคือปีศาจตัวใหญ่ของเกาะนี้ พวกเราจบสิ้นแล้ว ศิษย์ที่ฆ่าลูกน้อยของข้าอยู่ที่ไหน มันกำลังพูดถึงอะไร ลมปราณของมันจะแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ไม่ใช่ข้า ปีศาจนกตัวนี้มีอารมณ์โกรธรุนแรงขนาดนี้ได้ยังไง ข้าต้องตามหาเจ้าเด็กนั้นให้ได้ก่อนหน้านั้นข้าจะใช้ชีวิตของพวกเจ้าเพื่อเป็นเครื่องสังเวยให้นาง ปีศาจตัวนี้โหดเหี้ยมเกินไปแล้วรีบหนีเร็วเข้า ท่านหัวหายไปไหน เจ้าเด็กนั่นวิ่งหนีเร็วเสียจริงแต่ถึงอย่างไรเขาก็มีความสามารถแค่นั้นแหละ พวกเจ้าถูกทิ้งแล้ว ข้าต้องไปตามหาแกนสายทานที่แท้จริงก่อน ข้าต้องรีบหาให้พบก่อนที่คนอื่นจะรู้ตัว หากพวกเขารู้เข้าข้าคงจะไม่สามารถเอามาครอบครองได้ จะหนีงั้นหรือ เจ้าไม่มีทางหนีข้าพ้นหรอก เหตุใดเจ้าถึงต้องมาล่าข้าด้วยเจ้าปีศาจนก ท่านลุงช่วยข้าด้วย ปีศาจในอันดับรายชื่อที่นี่และจะได้รับโชค คราวนี้ข้าจะฆ่ามันเอง มันเกิดอะไรขึ้น เจ้าพวกนี้สั่งเหลือเชื่อเสียจริง พวกมันย่างเนื้อกินกลางวันแสกๆ นึกย้อนไปตอนข้าอายุเท่าพวกเขาข้าก็เคยทำเหมือนกัน การอ่านและศึกษาเป็นการกำจัดปีศาจและป้องกันภัยด้านหนึ่ง หรือว่าข้าเองก็ไปร่วมวงกับพวกเขาดี เฮ้อ ช่างมันเถอะ ตอนนี้ข้าก็ไม่ใช่เด็กแล้ว รอบทะเลสาบเสียนหยุน เจ้ามนุษย์เจ้าคิดจะหนีไปไหน แย่แล้ว เร็วเข้าใครก็ได้ช่วยข้าด้วย ข้าไม่อยากตาย ข้าจะมอบความสนุกให้กับเจ้าเอง ท่านลุงช่วยข้าด้วย กำจัดปีศาจรอบนอกไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ อ้าวท่านลุง สถานการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น ข้ายังไม่ตาย หัวจือห้าวข้าไม่ใช่ลุงของเจ้า เจ้า กา แย่แล้วปีศาจตัวใหญ่ไล่ตามข้ามาอีกแล้ว ข้าทนไม่ไหวอีกแล้ว ข้าเวียนหัว เจ้าเด็กนี่ในที่สุดข้าก็หาเจ้าเจอ เจ้าคือบัณฑิตที่ฆ่าภรรยาที่10ของข้า ตายซะ ขุมพลังของเจ้าปีศาจนกตัวนี้ไม่ใช่ธรรมดา มันอาจจะเป็นปีศาจตัวใหญ่ของทะเลสาบเซียนหยุน หรือมันคือราชาปีศาจ เจ้าปีศาจนกบัดซบ ข้าจะเป็นคนกำจัดเจ้าเอง เจ้ากล้าเรียกผู้ใดว่าบัดซบ แล้วที่นี่มีปีศาจนกตัวอื่นอีกหรือ ซูเจ้ารีบหนีไปก่อน ข้าจะจัดการกับปีศาจนกตัวนี้เอง เจ้าปีศาจนกตัวนี้ไม่ใช่จะจัดการได้ง่าย หลังจากที่ข้าตามหามานานในที่สุดข้าก็เจอปีศาจตัวใหญ่ ถ้าข้าฆ่ามันได้ พี่หนิงไม่นึกเลยว่าเจ้าจะเป็นคนดีและมีความชอบธรรมขนาดนี้ ถ้าเช่นนั้นข้าขอให้เจ้าระวังตัวด้วย เจ้าจะอยู่ในใจของข้าตลอดไป ข้าขอตัวก่อน ตายเถอะมันเจ็บมากเจ้าซูเสินเจ้ากล้าทำเช่นนี้กับข้าได้อย่างไร นี้ข้าหนิงซูจะแสดงพลังทั้งหมดของข้าและข้าจะทำให้ทั่วใต้ล่าตกตะลึงอย่างแน่นอน ข้าจะฆ่าเจ้า จงถูกข้าปราบซะหนิงซูผู้นี้เรียนรู้คำว่าปราบของลุงเสิงได้แล้วไป แค่วิชาเล็กๆหายไปซะ ปีศาจตัวนี้แข็งแกร่งมากจริงๆเจ้าคนไร้ประโยชน์รีบหนีเร็วเข้า หนีอย่างนั้นเหรอ รอข้าด้วย เร็ววิ่งเร็วเข้า พวกเจ้าไม่รู้จักจำ คิดว่าจะหนีข้าพ้นงั้นหรือ รอข้าด้วยสิพวกเจ้าไม่คิดจะรอข้าเลยหรือ พี่หนิงช่วยข้าจัดการปีศาจนกตัวใหญ่นี้แล้วข้าจะให้ทองคำ10 ตำลึงแก่เจ้าทองคำ10 ตำลึงมันจะไปมีค่าอะไรถ้าหากข้าตายไป พี่ซูทำไมวันนี้เจ้าถึงวิ่งเร็วยิ่งนักไม่ปวดขาหรือ หนิงซูผู้นี้ไม่เพียงวางท่าพูดจาดีแต่ยังไร้ประโยชน์อีกด้วย เขาคิดว่าจะให้ข้าเคลื่อนไหวเพื่อเขาอย่างนั้นเหรอ เจ้าพวกมนุษย์ขาก่อสั้นเหตุใดถึงวิ่งเร็วเยี่ยงนี้ แย่แล้ว ดูเหมือนว่าปีศาจนกใหญ่ตัวนี้มาเพื่อแก้แค้นเขา ถ้าเป็นแบบนี้ต่อคงไม่มีทางเลือก โอ้ย สู้เสินเจ้าหยุดวิ่งทำไม พวกเจ้าสองคนหนีไปข้าจะอยู่ข้างหลังให้เอง พี่ซูความแข็งแกร่งของปีศาจตัวนี้น่ากลัวยิ่งนักทำไมเราไม่ขอความช่วยเหลือจากท่านเสิน ไม่จำเป็นหนีไปซะ เร็วเข้าถ้าไม่ไปตอนนี้จะไม่ทันการแล้ว พี่ซูก่อนหน้านี้ข้าเข้าใจผิดในตัวท่านมาก่อนแท้จริงแล้วท่านเป็นคนที่ควรค่าแก่การให้ความเคารพยิ่งนัก พี่ซู ไปซะ ไม่ต้องพูดอะไรมากข้าจะแสดงความเคารพท่านแน่นอน พี่ซูระวังตัวด้วย เจ้าสองคนนี้วิ่งเร็วเสียจริงเมื่อข้ากลับไปข้าจะขอรับทองคำ10 ตำลึงจากหัวจือห้าวอย่างแน่นอน เจ้าถึงไม่วิ่งหนีเหมือนคนอื่น ต่อให้เจ้าตะโกนสุดเสียงก็ไม่มีผู้ใดมาช่วยเจ้าได้แล้ว เจอแล้ว ที่นี่มีพลังวิญญาณจำนวนมากมันจะต้องเป็นแก่นสายธารที่แท้จริงตามที่คาดไว้ หากข้าได้สายธารที่แท้จริงมาอยู่ในมือการบ่มเพาะของข้าก็จะฟื้นคืนกลับมาเมื่อถึงเวลา ข้าทำให้ทุกคนได้เห็นถึงขุมพลังที่แท้จริงของจักรพรรดิผู้นี้ ปีศาจนกตัวใหญ่ไม่ได้อยู่ที่นี่เป็นโอกาสดี แย่แล้ว นายท่านพวกเรามาถึงแล้ว มีคนอยู่ คนนั้นเองหรือ พวกนางต้องมีจุดประสงค์บางอย่างที่มาทะเลสาบเซียนหยุนด้วยรูปลักษณ์ที่น่ากลัวเช่นนี้ ดูเหมือนว่าการที่ข้าจะได้แก่นสายธารที่แท้จริงจะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว ทิวทัศน์ที่นี่งดงามและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีหากข้ามีเวลาในอนาคตข้าสามารถมา ที่นี่กับสามีได้ นายท่านน้ำดำตัวนี้ทะลวงพลังถึงขุมพลังนายพลปีศาจโดยอาศัยแก่นสายธารที่แท้จริงของเกาะนี้ ข้าจะเรียกเขาตอนนี้และขอให้เขานำแก่นสายธารที่แท้จริงมามอบให้กับนายท่าน ไปเถอะ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ นางคือปีศาจจิ้งจอกจริงๆและพลังของนางก็แข็งแกร่งมาก บัดซบ นั่นผู้ใดกันไสหัวออกมาซะ เหมือนคราวก่อนเจ้าจะโชคดีที่รอดมาได้ แต่โชคของเจ้าไม่ดีตลอดไปหรอก เหตุใดข้าต้องหนีด้วย เจ้าเป็นมนุษย์ที่โง่เขลางั้นเหรือ เมื่อครู่นี้เจ้ายังวิ่งหนีเร็วเป็นเหมือนกระต่ายอยู่เลยไม่ใช่เหรือ กำลังทดสอบเจ้า ทดสอบข้า ข้าละเกียดท่าทีสบายสบายของเจ้าวันนี้ข้าจะถลกหนังของเจ้าออกมาซะ เพื่อปัดเป่าความแค้นในใจ จักรวาลไร้ขีดจำกัดและความชอบธรรมอันน่าเกรงขาม รวบรวมพลังวรรณกรรม เจ้าแข็งแกร่งกว่าขยะสองตัวก่อนหน้านี้มาก ยังไงข้าก็ต้องฆ่าเจ้า ถ้าอย่างนั้นก็มาดูกัน กำจัด กันทำไมถึงพลังวิญญาณถึงมากมายขนาดนี้ เป็นพลังที่น่าเกรงขาม ดิดเส้นเจ้ามีพลังวรรณกรรมสูงส่งขนาดนี้ได้อย่างไร อาซาปีศาจอย่างข้าไม่เกรงกลัวต่อให้เจ้าปลดปล่อยพลังวรรณกรรมที่แข็งแกร่ง อะไรกัน แล้ว กันเท่านี้ ความชอบธรรมของจักรวาลการเขียนจะยังคงอยู่ตลอดไปและวิญญาณชั่วร้ายจะถูกกำจัด นี่คือ ให้เจ้าปีศาจตัวใหญ่ลืมตาดูโลก กวี ไป แข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่เกินความสามารถของข้า ผนึก แข็งแกร่งยิ่งนัก ปีศาจต้องการทำอะไร เจ้าบัณฑิตข้าจะแสดงพลังเต็มที่ให้เจ้าได้เห็น เข้ามา ยาก เจ้ามีพลังยุทธด้วยเหรอนี่มันเกินความคาดหมายของข้า มันจบแล้ว อะไรกัน ขอโทษแต่ข้าต้องแสดงพลังของข้าอย่างเต็มที่ เสียดายที่เจ้าฝึกฝนมาหลายปีแต่เป็นเพราะเจ้าเลือกคู่ต่อสู้ผิดเอง และคิดจะฆ่าข้า ปีศาจขอบเขตนายพลปีศาจมีแกนปีศาจที่สมบูรณ์มาก ถ้ามันจับคู่กับสมบัติธรรมชาติมันอาจจะสามารถทำให้ทะลวงพลังถึงขอบเขตแก่นแท้ทองคำได้ ปีศาจตัวนี้ทรงพลังมากข้าเกรงว่าจะมีเพียงปรมาจารย์เสินเท่านั้นที่สามารถจัดการกับมันได้ ถ้าข้าต้องการใช้เป็นถ้วยรางวัลข้าจะต้องถูกสงสัยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตั้งมันเถอะครั้งนี้เป็นของข้า ปราณนี้ ข้าต้องไปดู อาจมาให้ข้าเสียเถอะ เจ้าคู่ควรงั้นเหรือ เจ้ามนุษย์ การต่อสู้เริ่มขึ้นแล้วบางทีข้าอาจจะอาศัยโอกาสนี้ในการหาแก่นสายทานที่แท้จริงมาก็ได้ ข้าคือคงจื้อโจมตีเจ้าในตอนนั้นงั้นหรือ นายท่านเป็นเขาเจ้าข้าอย่างไรก็ตามในตอนนั้นข้ายังไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดที่ข้าใช้ไปเพียงพลังหนึ่งส่วนเท่านั้นตอนนี้ข้าจะฆ่ามันเดี๋ยวนี้ ไม่ต้อง นายท่าน ครั้งนี้ข้าจะลงมือเอง ต้องรีบวิ่ง หญิงคนนั้นกำลังจะลงมือ แท้เจ้าก็คือปีศาจที่ก่อเกิดความโกลาหลในทะเลสาบเซียนหยุน วันนี้ข้าจะจับเจ้าทั้งหมดในคราวเดียว คนฆ่าปีศาจกับข้า กระบวนท่าสังหาร มนุษย์เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่โง่เขลาเกินกว่าจะควบคุมได้จริงๆเป็นแค่ขงจื้อตัวเล็กๆคิดจะเข้าใกล้ข้างั้นหรือ ไรกันพลังของเขาคือสิ่งที่ใช้กำจัดสิ่งชั่วร้ายของโลกนี้ ทำไมเจ้าถึงสลายพลังของข้าได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ มาอีกครั้ง กระวานนั้นไร้ขอบเขตและจิตวิญญาณแห่งวรรณกรรมพวยพุ่ง นี่พลังทั้งหมดของเจ้าแล้วหรือ มันช่างอ่อนแอยิ่งนัก ปีศาจต้องการทำอะไร เจ้าบัณฑิตข้าจะแสดงพลังเต็มที่ให้เจ้าได้เห็น เข้ามายาก เจ้ามีพลังยุทธด้วยเหรอนี่มันเกินความคาดหมายของข้า มันจบแล้ว อะไรกัน ขอโทษแต่ข้าต้องแสดงพลังของข้าอย่างเต็มที่ เสียดายที่เจ้าฝึกฝนมาหลายปีแต่เป็นเพราะเจ้าเลือกคู่ต่อสู้ผิดเอง และคิดจะฆ่าข้า ปีศาจขอบเขตนายพลปีศาจมีแกนปีศาจที่สมบูรณ์มาก ถ้ามันจับคู่กับสมบัติธรรมชาติมันอาจจะสามารถทำให้ทะลวงพลังถึงขอบเขตแก่นแท้ทองคำได้ ปีศาจตัวนี้ทรงพลังมากข้าเกรงว่าจะมีเพียงปรมาจารย์เสินเท่านั้นที่สามารถจัดการกับมันได้ ถ้าข้าต้องการใช้เป็นถ้วยรางวัลข้าจะต้องถูกสงสัยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตั้งมันเถอะครั้งนี้เป็นของข้า ปราณนี้ ข้าต้องไปดู ศาสตร์มาให้ข้าเสียเถอะ เจ้าคู่ควรงั้นเหรือ เจ้ามนุษย์ การต่อสู้เริ่มขึ้นแล้วบางทีข้าอาจจะอาศัยโอกาสนี้ในการหาแก่นสายทานที่แท้จริงมาก็ได้ ข้าคือขงจื้อโจมตีเจ้าในตอนนั้นงั้นหรือ นายท่านเป็นเขาเจ้าข้าอย่างไรก็ตามในตอนนั้นข้ายังไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดที่ข้าใช้ไปเพียงพลังหนึ่งส่วนเท่านั้นตอนนี้ข้าจะฆ่ามันเดี๋ยวนี้ ไม่ต้อง นายท่าน ครั้งนี้ข้าจะลงมือเอง ต้องรีบวิ่ง หญิงคนนั้นกำลังจะลงมือ แท้เจ้าก็คือปีศาจที่ก่อเกิดความโกลาหลในทะเลสาบเซียนหยุน วันนี้ข้าจะจับเจ้าทั้งหมดในคราวเดียว คนฆ่าปีศาจกับข้า กระบวนท่าสังหาร มนุษย์เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่โง่เขลาเกินกว่าจะควบคุมได้จริงๆเป็นแค่ขงจื้อตัวเล็กๆคิดจะเข้าใกล้ข้างั้นหรือรายกันพลังของเขาคือสิ่งที่ใช้กำจัดสิ่งชั่วร้ายของโลกนี้ ทำไมเจ้าถึงสลายพลังของข้าได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ มาอีกครั้ง กระวานนั้นไร้ขอบเขตและจิตวิญญาณแห่งวรรณกรรมพวยพุ่ง นี่พลังทั้งหมดของเจ้าแล้วหรือ มันช่างอ่อนแอยิ่งนัก มารดาเถอะเส้นนั้นลองนี่หน่อย กำจัด นี่คงจื้อยกระดับขุมพลัง แค่เคล็ดวิชาเล็กๆน้อยๆเจ้าคิดว่ามันจะพลิกสถานการณ์ได้หรือ อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น เหตุใดบัณฑิตเหล่านี้ถึงมาที่ทะเลสาบเซียนหยุนเป็นไปได้ไหมว่าสามีก็มาด้วย นางเห็นข้างั้นหรือ ไม่หรอกไม่มีทางที่นางจะหาข้าพบตอนนี้ระดับพลังยุทธของข้าต่ำมาก รอข้าก่อนเถอะข้าจะให้ทองคำแก่เจ้า สองคนนั้นยังไม่ไปอีกเหรอ ท่านลุงท่านเสิน ลุงในที่สุดข้าก็หาท่านพบข้าเกือบไม่มีชีวิตรอดแล้ว เกิดเรื่องอะไรขึ้น มีปีศาจนกที่ทรงพลังและโหดเหี้ยมอย่างยิ่งได้สังหารบัณฑิตไปหลายคน ถ้าพี่ซูไม่เสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องเราสองคนเราอาจจะกลายเป็นเหยื่อของปีศาจนกตัวนั้นไปแล้ว พี่ซูเป็นคนที่มีความชอบธรรมมาก อะไรนะซูเสินตายแล้ว ใช่แล้วเขาคงไม่ได้ฆ่านายท่านใช่ไหม ปีศาจนกตัวนั้นทรงพลังมาก พี่ซูคงไม่รอดแล้ว ตาย ให้ตายเถอะปีศาจทะเลสาบเซียนหยุนเหล่านี้น่ารังเกียจจริงๆ เป็นพวกเจ้ามากกว่าที่น่ารังเกียจ ลมปราณนี้ น่ากลัวยิ่งนัก แกร่งยิ่งนักนางเป็นใครกันแน่ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนข้ามาว่าพวกเจ้าต้องการตายอย่างไร ปีศาจใครอยู่ใครตายก็ยังไม่รู้ รวมเหวินฉี ไปเอาความกล้ามาจากไหนกัน คัมภีร์นี้เป็นคัมภีร์ที่ย่อได้ด้วยการบ่มเพาะสภาพจิตใจเท่านั้น เหมือนว่าท่านลุงจะแสดงพลังเต็มที่แล้วปีศาจตัวนี้ไม่มีทางรอดแน่นอน เหวินหัวจริงของข้าในครั้งนี้ได้รวบรวมพลังทั้งหมดของข้าที่มีเพื่อโจมตีเจ้ามาดูกันว่าเจ้าจะต้านมันไว้ได้หรือไม่
เจ้
มีพลังแค่นี้ยังกล้าพูดจาปากดีต่อหน้าข้าอีก จะทำให้เจ้าเห็นว่าพลังของเจ้าเมื่ออยู่ต่อหน้าข้านั้นก็ไม่ต่างจากมด อะไรกันเทียนเว้ย เป็นไปได้ยังไง ปีศาจตนนี้น่ากลัวอะไรเยี่ยงนี้ถึงขนาดใช้พลังสวรรค์ได้เลยหรือ